โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ มาทดลองจาระบีใหม่นะครับ สั่งมานะครับ SKF นะครับ Bearing Greaser นะครับ ก็เป็นตัว LGMT 3นะครับ ก็ ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็น่าจะเป็นเบอร์ 3 นะครับ ขนาด 0.4 กรัมนะครับ ก็ขนาด 400 กรัมแหละครับ เนี่ยครับ 400 หลอดหนึ่งครับ เลยสั่งแบบนี้มาดูครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่า อยู่ใน ไอเนี้ยนะครับ ในที่เขาบอกว่ามันใช้สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ตัวนี้เบอร์เนี้ย ก็เลยอยากลองดูครับ แล้วก็จาระบีมันก็จะเป็นสี คล้ายๆกับ ที่เขาแถมมาจากในผู้เล่อะครับ เนี่ย จาระบีมันจะเป็นสีนี้ ก็น่าจะเป็นจาระบีของยานยนต์ อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับอันเนี้ย ก็ จะลองใช้ดูครับ ตัวนี้ครับ วันนี้ก็จะมาถอดนะครับ วันนี้ก็จะมีล้างนะครับ แล้วก็อัดจาระบีใหม่นะครับ เปลี่ยน โอลิงนะครับ เปลี่ยนโอลิง วันนี้ก็จะมีถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ นะถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองนะครับ เดี๋ยวก็จะ ล้างชุดข้างก่อนครับ แล้วก็ค่อยว่าไปถ่ายน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่อง ช่วงนี้ผมก็เปลี่ยนอยู่ที่ ตอนแรกก็ใส่ 1.5 นะครับ ตอนนี้ก็ลองมาใส่ดู 1.4 1.4 นะครับ แล้วก็อีก 50 60 ครับ ประมาณ 60 แต่มันก็ยังมีน้ำมันไหลออกอยู่นะครับ ผมจะลดลงไปทีละ 2 นะครับ วันนี้ก็จะใส่ 1.400 นะครับ 1.4 กับอีก 40 นะครับ วันนี้จะใส่ลองใส่ 40 ครับ ว่าดูว่า น้ำมันมันจะ กรองออกอีกหรือเปล่าครับ มันก็ออกครับ เพราะว่ามันคอยเป็นไอขึ้นมาเนาะ แต่มันก็น้อยลงนะครับ จากที่เคยใส่เยอะๆแล้วมันเต็มบ่อย ผมใส่ 1.5 มันเต็มครับ มันขึ้นมาขนาดเนี้ย แต่อันนี้ก็ใส่ 1.4 คือลดไปแค่ 4 อะครับ ก็ มันก็เลยเหลืออยู่แค่เนี้ย มันก็โอเคอยู่นะ แต่อันเนี้ยผม เมื่อ 2,000 กิโลที่ผ่านมาก็ ล้างชุดชามหน้านะครับแล้วก็เป่าลมอะไรเงี้ย เพราะว่า 2,000 โลจะ ล้างและเป่าลมชุดหน้านะครับผู้เล่หลังก็จะไม่ได้ทำอะไรมันนะแค่ขัดแล้วก็เป่าลมออกเฉยๆส่วน ผู้เล่หลังนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนมานะครับก็ ไม่ได้ใช้น้ำล้างนะครับพยายามจะใช้ ผ้าเช็ดหรือ ทำความสะอาดด้วย ผ้านะครับจะไม่ค่อยเอาน้ำนะครับจะดูครับว่า ผู้เล่เราไม่โดนน้ำนะครับลูกปืนมันก็จะเสื่อมช้าลง ก็เลยลองดูครับ เดี๋ยวอันนี้จะมาอัดจารบีตัวนี้ครับ ตัวใหม่ เดี๋ยวมาลองดูครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตรื้อก่อนนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนโอลิงด้วยนะครับวันนี้มีทำหลายอย่างเลย รถไม่ได้ล้างเลยนะครับช่วงนี้ ฝนตกครับช่วงนี้ฝน วันนี้เปลี่ยนจารบีก็ไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้ล้างน้ำนะก็จะใช้เช็ดชู่ครับเช็ดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับ แล้วไอ้ตรงที่ มันเป็นคราบนะครับตามชามอ่ะตามชามผู้เล่นะ ผมก็จะใช้แปรงทองเหลืองนะครับขัด ใช้แปรงทองเหลืองขัดนะครับเพื่อ ทำความสะอาดนะครับ ก็พยายามจะไม่ใช้น้ำนะครับถ้าใช้น้ำก็ต้อง จะพันนะครับจะพันผู้เล่ให้มัน ไม่ให้ น้ำซึมเข้าไปโดนลูกปืนนะครับ นี่ก็เปลี่ยนกรองถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ก็ รถคันนี้ก็ใช้งานอย่างเดียวนะครับใช้คือวิ่งงานอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้ส่วนตัวนะครับไม่ได้ใช้วิ่งตลาดวิ่งอะไรนะครับตลาดก็จะใช้เวฟนะอย่างที่เคยพูดไว้นะครับ ก็เข้าปีหนึ่งแล้วครับ นี่ครับบูช ที่เปลี่ยนไปครั้งก่อนนะครับ นี่ออกครับ ก็ใช้ไปก็เริ่มสึกหรอไปเรื่อยครับ แล้วก็ สายพานออกเลยครับ อันนี้ก็รื้อครับ ทำความสะอาด 2,000 กว่าโลก็ได้ล้างมันไปหน่อยนึงครับ อันนี้เราก็เช็ดมันหน่อยครับ ยังแน่นอยู่นะครับยังไม่หลวมนะ ส่วนมากก็จะเป่าอย่างเงี้ยครับแล้วตรงที่ มันเลอะมากๆอย่างเงี้ยครับก็ ใช้เช็ดชู่ครับ จะไม่ค่อย อันนี้จะไม่ล้างน้ำนะครับจะพยายามจะไม่ล้างน้ำถ้ามันไม่เลอะมากนะครับ ก็จะใช้ แปรงทองเหลืองนะครับขัดด้วยแล้วก็ใช้เช็ดชู่เช็ดนะครับ เพราะไม่จะลองดูครับไม่ให้ลูกปืนมันโดนน้ำ แล้วก็ชโลม จารบีไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนครับ เดี๋ยวมาอัดจารบีให้ดูนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็มาเตรียมนะครับ เตรียม จะใส่ นี่ครับ ก็มีโอลิงนะครับ ที่จะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ อันนี้นะครับ ซีลนะครับ ซีลกันซึม ซีลกันซึมก็ ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับ นี้เราก็จะมาตอกใส่นะครับ อันนี้ก็ใช้ไม้รองนะครับ ไม้รองแล้วก็ผ้ารอง ใช้ค้อนยางนะครับ ใช้ค้อนยาง แล้วก็พลิกนะครับ อีกด้านหนึ่ง รอบหน้าก็ ต้องเปลี่ยนแล้วครับ มันจะครบ ก็เรียบร้อยครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาใส่นี่นะครับ ลูกยางรอเลย นี่ลูกยางใหม่นะครับ นี่ของเก่านะครับ ของเก่ามันก็ ใช้ได้นะครับ แต่ 5,000 โลเราก็เปลี่ยนทิ้งไปก็โอเคครับ ก็ดีอยู่ มีแต่ช่วงแรกๆนะครับ ที่ผมไม่ได้เบิกมา ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ วิ่งไปก็ เป็นหมื่นกว่าโลครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยน นี้เราก็ เปลี่ยนอันนี้ครับ นี่ครับ ก็รหัสเขานะครับ รหัสของ โอลิงนะครับ นี่เราก็เตรียมไว้แล้วครับ อันนี้ผมก็เอาจาระบี ลูบข้างในนะครับ ไม่ได้เอาไปล้างนะครับ วันนี้แค่เช็ดทำความสะอาด เฉยๆนะครับ เพราะว่า มาตัวนี้เลยลองครับ อยากรู้ครับว่าถ้ามันไม่โดนน้ำมันจะใช้ได้นานแค่ไหนครับ แต่ตัวนี้เอาไปล้างนะครับ ตัวนี้ก็รื้อเอาไปล้างหมดเลยครับ ล้างคราบจารบีเก่า โอเคครับ เดี๋ยวมาอัดจารบีครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็เอานี่นะครับ วางเลย แล้วก็ นี่ครับ สลักครับ จารบีนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ดึงก่อนครับ นี่ก็เอาไว้ตรงนู้นหน่อยครับ เดี๋ยวฝุ่นมันลงนะครับ นี่ก็ตั้งให้เราไม่โดนมันนะครับ ก็ เอานี่ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ดันมันนะครับ มันมีจารบีติดหน่อยครับ มันก็อาจจะไม่ร่วงนะครับ เราก็ดันมันลงไว้ มาลองดูครับ จารบี ตัวนี้ครับ
ตากไว้ให้หน่อย ไม่ลอยนะ ไม่มีกินมาม่า หนึ่งทำเองหมดเลยเหรอลูก
ครับ นี่ครับ สองแล้วครับ เดี๋ยวเรามา จาระบีมันออกแบบ ยังไงอ่ะ นุ่มมากเลยครับ มันแบบนุ่มๆอะครับ จาระบีอะ เนื้อจาระบีอะมันไม่กระด้าง เนื้อจาระบีมันเนียนแล้วก็นุ่มดีครับ นี่ครับ เรียบร้อย แล้วก็เช็ดมือครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้นานเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ฉีกตรงนี้ครับ แล้วก็ดันมันขึ้นไป แล้วก็ นี่ครับ มีจาระบีนะครับ ที่อยู่ข้างๆ ตอนนี้เราก็ดันมันลงไปแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็มา อัดมันลงไป ก็โอเคแล้วครับ นั่นละ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่นะครับ ใส่แล้วก็ ใช้ดูครับ นี่ครับ มันจะมีจระบี แลบๆออกมาหน่อยนะ เราก็เช็ดมัน โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวนี้ต่อ ตัวนี้ก็คาร์ดนะครับ ชุดคาร์ดก็ยังเป็นคาร์ดเดิมอยู่นะครับ ก้อนคาร์ดเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นคาร์ดคาร์บอนนะครับ ก็จะ 60,000 โลแล้วครับ คาร์ดก้อนนี้ชุดนี้ยังใช้ได้อยู่เลย มีแต่กระโหลกคาร์ดครับ ที่เปลี่ยนออกไป เปลี่ยนไปตอน 20,000 นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะมันก็หลาย 20,000 กว่าโลหรือเปล่าเนี่ยแหละ นี่ก็จะ 60,000 โลแล้วครับ ก็ตีไป 60,000 แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ก็ ถ่ายอยู่ที่ 60,000 โลนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายพร้อมน้ำมันเครื่องเลย เดี๋ยวก็จะมาใส่ชุดเนี่ยครับ ชุดคาร์ด เดี๋ยวจะ ขัดนะครับ ใช้กระดาษทรายขัด มาดูครับว่า จาบรีตัวนี้ 5,000 โลนะ ผมจะรื้อมาล้างอีกทีหนึ่ง ก็จะดูครับว่ามันจะ ละลายมากน้อยแค่ไหนนะครับ เท่ากับ ซูเปอร์ลูปที่ผ่านมา แล้วก็มีจาระบีนี่นะครับ ที่มันแถมมาจาก แผ่นสไลด์นะครับ ชุดชามสไลด์หลังอะ ที่มันแถมมานะครับ ก็เราซื้อมามันก็จะแถมมาให้ ช่วง ที่ยังไม่ได้ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ดีนะ ที่มันแถมมาให้ครับ เอา อัดมาครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ก็ตามร้านทั่วไปนะครับ เขาก็จะใช้ แต่มันก็ใช้ได้ครับ แต่มันก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ผมว่า ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักก็ วิ่งก็เปลี่ยนได้ครับ แต่นี้ผมอยากลองตัวนี้ครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มา มันจะมีเบอร์2อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เบอร์3นะ เขาว่าให้ใช้ตั้งแต่เบอร์2ขึ้นไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยว 5,000 โลแล้ว ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันละลายไหม แล้วการขับขี่มันเป็นยังไง มันจะ หนืดไหม อืดไหม ไหลไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าช่วงชุดชามนี่มันก็ทำให้ไหลเนาะ อย่างผมวิ่งอยู่ 6,000 โลนะครับ เป็นบางช่วงมันไหลอะ ไหลเกือบ120เลยนะครับ ยังเดิมๆนะ ขนาด 6,000 โลยังไหลเกือบ120ครับ ประมาณ 115 118 แต่ถ้าลงเนินก็120อะครับ ช่วงไหลนะครับ ช่วงไหล แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะไหลไหม อันที่ไหลนะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นจารบีที่เขาแถมให้นะ แล้วก็ใช้ของ Superlube นะครับ ที่มันไหล Superlube ก็ไหลๆก็110 115นะครับ ช่วงไหลอะ 6,000 รอบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ใส่หมวกออนทัวร์นะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่ง ที่ช่องใส่หมวกออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป